สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ผีสัมภเวสีมาขอส่วนบุญ ถวายผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับท่านผู้ฟังครับ เรื่องของการอุทิศส่วนกุศลให้ผีสัมภเวสีที่มาขอบุญ โดยการถวายผ้าบังสุกุล พิธีทางศาสนาเพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับ ผ้าบังสุกุล ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีพิธีที่ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นระยะเวลานานอยู่เต็มไปหมด หนึ่งในนั้นก็คือพิธีบังสุกุล มันเป็นพิธีกรรมทางศาสนา ที่เราทำเพื่ออุทิศส่วนกุลส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับ แต่ในขณะเดียวกันคนเป็นก็สามารถทำพิธีกรรมดังกล่าวได้ด้วย ดังนั้นหลายคนจึงรู้สึกสับสนไม่น้อยเลยทีเดียวว่า บังสุกุลคือวิธีอะไร และทำเพื่ออะไรกันแน่ วันนี้ทางช่องของดีอีสาน by Kruchok ครับจะพาไปติดตามในเรื่องของ ผ้าบังสุกุล ทำความรู้จักกับพิธีทอดผ้าบังสุกุล ความแตกต่างระหว่างบังสุกุลเป็นกับบังสุกุลตาย บังสุกุลหรือการทอดผ้า เป็นพิธีกรรมที่พุทธศาสนิกชน จะมารวมตัวกันทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับจากโลกใบนี้ไปแล้ว วิธีการก็คือการนำเอาผ้าไตรจีวร หรือผ้าผืนหนึ่งในบรรดาผ้าไตรจีวร ไปทอดถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์ ให้พระภิกษุสงฆ์ได้พิจารณา และนำไปใช้ ส่วนใหญ่มักจะจัดพิธีดังกล่าวในงานชาปนกิจ โดยนำเอาด้ายหรือผูสายโยงจากโลงศพหรือผ้าผู้ที่ล่วงลับมาที่พระ จากนั้นทำการทอดผ้าถวาย ซึ่งเปรียบเสมือนกับในสมัยพุทธกาล ที่ชาวบ้านมักทิ้งผ้าเอาไว้ตามป่าช้า ซึ่งจะมีทั้งผ้าของผู้คนที่ตายไปแล้ว และก็ผ้าผืนใหม่ จากนั้นพระภิกษุก็จะทำการสวดบทที่พูดถึง ความไม่เที่ยงไม่แท้แน่นอนของสังขาร แล้วก็นำผ้าผืนนั้นไปใช้ประโยชน์ต่อไป การบังสุกุลไม่ได้มีเพียงแค่การทอดผ้าไตรจีวรให้กับพระ สำหรับการอุทิศส่วนบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับแต่อย่างใด เรายังสามารถจัดพิธีดังกล่าวให้กับคน เป็นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ให้ได้เช่นเดียวกัน โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้าร่วมพิธี จะเป็นผู้ที่มีเคราะห์กรรมหนักไม่ว่าจะป่วยหนัก ชีวิตประสบพบเจอแต่ปัญหา ต้องพบเจอกับการจากลาไม่หยุดหย่อน สำหรับวิธีการที่ผู้จะทำพิธีลงไปนอนหงายในโลงศพ และประนมมือบนหน้าอกเหมือนกับผู้เสียชีวิต จากนั้นจะมีการนำเอาผ้าขาวมาคลุมร่าง ของผู้ที่ทำพิธีจนมิดตลอดทั้งตัว พระสงฆ์ก็จะมาจับบริเวณชายผ้าหรือสายสิญจน์ ที่มีการผูกเอาไว้บริเวณชายผ้า แล้วทำการสวด บทสวดมนต์จนจบ จากนั้นก็ให้ผู้ที่เข้าทำพิธีหันศีรษะไปทางทิศตรงกันข้าม และยังคลุมผ้าขาวเหมือนเดิม พระภิกษุก็จะสวดทำพิธีอีกครั้ง สำหรับบทสวดของการทำบังสุกุลเป็นและบังสุกุลตาย ความหมายก็จะแตกต่างกัน หากเป็นบทสำคัญ หรือสำหรับผู้ที่เสียชีวิต จะกล่าวถึงสังขารที่ไม่เที่ยง ย่อมเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา ความสงบแห่งสังขารนำพาซึ่งความ สัตว์ทั้งหลายที่ตายไปแล้วก็ดี ที่กำลังตายอยู่ก็ดี และที่กำลังจะตายต่อไปก็ดี ถึงตัวเราตายเหมือนกัน ความสงสัยเรื่องความตาย ย่อมไม่มีให้แก่เราเลย ส่วนบทสวดสำหรับคนเป็นจะมีความหมายว่า ร่างกายของเราไม่คงทนถาวร ต้องลงไปถูกทับถมด้วยแผ่นดิน เมื่อวิญญาณปราศจากร่างแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากท่อนไม้ ไม่มีประโยชน์ เปิดที่มาชื่อ พิธีบังสุกุล พิธีที่จะมักถูกเรียกชื่อผิดอยู่เสมอ บังสุกุล คำว่าบังสุกุลนั้นมักถูก สับสนกับคำว่าบังสุกุลอยู่เสมอ อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ความจริงแล้วคำดังกล่าวต้องเป็น สุ ตามพจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสตร์ โดยได้อธิบายความหมายเอาไว้ว่ากองฝุ่น เปื้อนฝุ่นคุกฝุ่น โดยใช้เรียกผ้าที่พระภิกษุ ดึงออกมาจากศพหรือถูกทอดทิ้งเอาไว้บริเวณหน้าร่างของผู้ตาย ต่อมาคำดังกล่าวก็เพี้ยนไปเพื่อให้สามารถออกเสียงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม คำดังกล่าวเป็นภาษาบาลีที่อ่านออกเสียงว่าปังสุ มีความหมายถึงฝุ่น และคำว่ากุล มีความหมายถึงการคลุกหรือการเปื้อน เมื่อนำเอาคำทั้งสองคำนี้มารวมกัน จึงมีความหมายถึงผ้าที่เปื้อนฝุ่นอยู่นั่นเอง ในประเทศไทยของเรานั้นมักมีการเปลี่ยนตัวปอปาเป็นตัวบอใบไม้ ส่วนคำว่าสุก็ยังคงเอามาเหมือนเดิม ดังนั้นหากต้องการเขียนให้ถูกจึงต้องเขียนคำว่าบังสุกุลนั่นเอง ส่วนแบบที่ไม่มีสระอุเป็นคำสกุล ที่มีความหมายถึงวงตระกูล ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาแต่อย่างใด ประวัติความเป็นมาของการทำบังสุกุลนับตั้งแต่สมัยพุทธกาล พิธีบังสุกุลในพุทธศาสนานั้นจะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยพุทธกาลกันเลยทีเดียว ในช่วงเวลานั้นพระพุทธเจ้า ไม่อนุญาตให้เหล่าพระภิกษุรับเครื่องนุ่งห่มจากฆราวาส ได้แต่อย่างใด แต่ให้นำเอาผ้าที่ถูกทิ้งไว้หรือผ้าห่อศพมาซักให้สะอาด จากนั้นจึงทำมาตัดเย็บให้เป็นเครื่องนุ่งห่ม ไม่ว่าจะเป็นสบง จีวร หรือผ้าห่มซ้อนก็ตาม ในวันหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังโรงบูชาไฟ เนื่องจากมีความประสงค์อยากจะนำเอาผ้าขาวห่อศพ มาซักย้อมทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม พระพุทธองค์จึงเสด็จไปพิจารณาและซักผ้ามา หลังจากผ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ดำริว่าจะซักผ้าที่ใด พระอินทร์ทราบถึงคำดำริเข้า จึงได้ลงมือขุดสระโบกขรณีด้วยตนเอง ให้พระพุทธองค์สามารถซักผ้าในสระนี้ได้ เมื่อซักหรือว่าจะขย้ำผ้าที่ไหน ท้าวสักการะก็นำเอาแผ่นศิลาขนาดใหญ่มาให้ เมื่อนั้นก็ดำริต่อไปอีกว่า จะพาดผ้าไว้ที่ใด เทพยดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้รับรู้จึงโน้มกิ่งลงมา ให้พระพุทธเจ้าได้ตากผ้า เหตุการณ์ดังกล่าวได้ทำให้ผู้เห็น ถึงฤทธิ์และอานุภาพของพระพุทธองค์ ถึงขั้นมีพระพุทธรูปปางซักผ้าเลยทีเดียว ในภายหลังพระพุทธองค์ก็ได้ถวายผ้าดังกล่าวให้กับพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมาก จึงออกสมาทานธุดงค์คุณสิบสามข้อไปตลอดชีวิต ต่อมาก็มีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ สามารถรับผ้ามาจากฆราวาสได้ เป็นการเจริญศรัทธาของเหล่าอุบาสกอุบาสิกา ที่เลื่อมใสศาสนา และยังช่วยบรรเทาความลำบากในการหาผ้าของภิกษุอีกทางหนึ่งด้วย สัมภเวสีโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สัมภเวสีคือคนที่ตายก่อนอายุไข เรียกว่ามีกรรม ที่เรียกกันว่าอุปฆาตกรรม มาลิดรอนตัดรอนเสีย ตั้งแต่ยังไม่หมดอายุไข ท่านพวกนี้เวลาตายทางนรกไม่ต้องการ ทางสวรรค์ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่เขาทำยังไม่ให้ผล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกไปสอบสวนและจัดการลงโทษ มีสภาพเหมือนกับคนออกจากบ้านนี้ แล้วก็เข้าไปบ้านโน้นไม่ได้ จะกลับเข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้ เดินไปเดินมาอยู่ด้วยความลำบาก จะกินอะไรก็หากินไม่ได้ ผีประเภทนี้เรียกว่าสัมภเวสี แปลว่าพวกแสวงหาที่เกิด วิธีช่วยคนตายก่อนอายุไข วงเล็บสัมภเวสี ถ้าญาติของเราตายด้วยอำนาจของสัมภเวสี คือไม่สิ้นอายุ ฟ้าผ่าตายสุนัขกัดตาย ยุงกัดตายคลอดบุตรตายถูกฆ่าตาย ถูกยิงตาย รถชนตาย แต่ก็ไม่แน่นักนบรรดาพวกนี้ถึงอายุไขก็มี แต่เผื่อเหนียวไว้ก่อน สมมติว่าเขาเป็นสัมภเวสี พอตายไปแล้วไม่ต้องทำบุญมาก ทำบุญให้บุญชัดๆหาอาหารชนิดที่ไม่มีบาป เอาผ้าไตรมาหนึ่งไตร เอาพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้าน ทำเงียบๆ อย่าให้มีเหล้ายาป่าปิ้ง อย่าทุบแม้แต่ไข่สักฟอง เมื่อทำบุญเสร็จ อุทิศส่วนบุญให้เฉพาะคนที่ตาย ไม่ให้ใครทั้งหมด ถ้าทำอย่างนี้ล่ะ พวกนี้จะมีความสุข ได้รับผลบุญทันที มีความผ่องใส มีความอิ่มเอิบ เมื่อเขาถึงอายุไขเมื่อไหร่ ก็เป็นอันว่า พวกนี้จะไปถึงด้านของสวรรค์ก่อน การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผีสัมภเวสีที่มาขอบุญ พระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทารามท่าสุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ได้เทศนาธรรมเกี่ยวกับการอุทิศส่วนกุศลให้ผีที่มาขอบุญ คัดลอกมาจากธรรมวิโมกข์ฉบับที่สองร้อยหกสิบแปด โดยพระราชพรหมยาน โดยมีเนื้อหาธรรมดังนี้ ที่ว่าผีหลอกผีหลอกนะผีไม่หลอกนี่ฉันรู้เรื่องผีดี พวกที่จะล้อพวกเรานี่ต้องเป็นพวกเทวดา ถ้าต่ำกว่าเทวดานี่ หลอกพวกเราไม่ได้เพราะพวกเรามีทุกข์ อย่างพวกเปรตนี้มีทุกข์มากหิวมากเดือดร้อนมากนี่ก็หลอกไม่ได้ พวกอสุรกายนี่มีการหิวโหย พวกอสุรกายนี่ยิ่งไม่ต้องการให้คนเห็นมาก ที่จะแสดงตัวได้ต้องเป็นพวกสัมภเวสี พวกสัมภเวสีนี่ยังมีทุกข์น้อยแต่ก็หิว ในเมื่อหิวเขาก็ต้องการให้เราช่วยเหลือ ที่ต้องมาแสดงตัวตรงนั้นน่ะ ความจริงเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ พอแสดงตัวปั๊บขึ้นมา เราจะรู้เลยว่าไอ้นี่ผีอะไรใช่ไหม ถ้าอุทิศส่วนกุศลเดี่ยวนั้นเขาก็จะได้รับเดี่ยวนั้นนี่ฉันถามเขาดูแล้ว ถามเขาดูเขาบอกว่าไม่มีเวลาหลอกหรอกครับท่าน เขาที่แกแสดงตัวทำไม มันหิวนี่ต้องการให้เขาช่วย แต่ผีเขารู้นะทำไมจึงไม่เห็นผีทุกคน ไอ้ที่ไม่เห็นผีทุกคนมันเป็นอย่างนี้ คนที่ไม่มีบุญพอที่จะช่วยเขาได้ ถึงเขาแสดงตัวให้เห็น เขาก็ไม่มีประโยชน์เขารู้แล้วประการที่สอง คนที่มีบุญมากจะช่วยเหลือเขาได้ดีแต่เขาก็มีโอกาสมาในวันนั้น เขาก็ต้องการอาศัยโอกาสเหมือนกัน บางทีคนที่มีบุญมากแต่ไม่เนื่องถึงเขา ไม่เคยสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือชาติปัจจุบัน เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะขอ ต้องอาศัยคนที่พอจะขอได้ จึงได้แสดงตัว ทีนี้ก็ตั้งท่าตั้งเสียใหม่นะเวลาอุทิศไม่ต้องไปรอทำบุญเวลานั้นเรามีความพร้อมแล้วเขาจึงมาขอ ให้เดี๋ยวนั้นเลย ก็นึกในใจบอกบุญที่ฉันทำมาแล้วเพียงใดก็ตาม ฉันขอมอบให้แก่เธอเธอจงโมทนาเท่านี้แหละพูดง่ายๆ ไม่ต้องไปพูดว่าอิมีนาว่าอิมีนาผีก็รับไม่ได้อีก ไม่ตรงกัน ใช้ภาษาไทยตรงๆ สัมภเวสีคืออะไร ทุกคนในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นจากกรรม เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่ง อาศัยใครทำกรรมใดไว้จะต้องเป็นผู้รับแห่งกรรมนั้น ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว โยมทั้งหลายกฎอาจจะ กฎหมายอาจจะมีการละเว้นโทษให้แต่กฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใคร เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สัมภเวสีคืออะไร สำหรับวันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่องสัมภเวสี เรื่องผีผีมันเป็นสิ่งที่ควบคู่กับความเชื่อ ควบคู่กับสังคมไทยมานาน ก่อนที่จะพูดถึงสัมภเวสี เรามาพูดถึงการเกิดของสิ่งต่างๆก่อน ว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน ในมหาสีหนาทสูตร พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยพิมพ์ครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เล่มสิบสอง ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ระบุว่า อาตมาจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือกำเนิดมีอยู่สี่ประเภทคือ หนึ่ง ชลาพุชะเกิดในครรภ์ สอง อัณฑชะเกิดในไข่ สาม สังเสทชะเกิดในที่สกปรกเน่าเหม็น และสี่ โอปปาติกะ พวกที่ผุดขึ้นเกิดมาทันที ซึ่งมีด้วยกันสี่จำพวกก็คือ เทวดาพวกหนึ่ง สัตว์นรกพวกหนึ่ง มนุษย์อีกพวกหนึ่ง เปรตอีกพวกหนึ่ง มนุษย์ที่ว่าคือพระโสดาบัน พระสกทามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ โยมทั้งหลายสัมภเวสีคือผู้ที่แสวงหาที่เกิด ในคติของศาสนาพราหมณ์หมายถึง คนที่ตายแล้ววิญญาณกำลังแสวงหาที่เกิด แต่ยังไม่ได้เกิดในกำเนิดใดกำเนิดหนึ่ง ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า กล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้แผ่เมตตาไปยังสัตว์ทุกชนิด ตอนที่หนึ่งว่า สัตว์มีชีวิตเหล่าใดไม่ว่าจะเคลื่อนไหวได้หรืออยู่กับที่ ยาวใหญ่ปานกลางหรือสั้น ผอมหรืออ้วนพี เราเคยเห็นหรือไม่เคยเห็น อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ภูตหรือสัมภเวสี ขอสัตว์เหล่านั้นทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด ตอนท้ายพระสูตรนี้พูดถึงสัตว์สองประเภท ที่มีสถานะแตกต่างกันก็คือภูตกับสัมภเวสี พระอัตถกถาจารย์ ได้ให้คำอธิบายไว้สองในน่าสนใจมากดังนี้ ในที่หนึ่งพูดหมายถึงพระอรหันต์ ส่วนสัมภเวสีหมายถึงผู้ที่ยังแสวงหาที่เกิดในภพต่างๆ เพราะยังละสังโยชน์ไม่หมด พวกนี้ได้แก่พระเสขะ ยกเว้นพระอนาคามี เพราะพระอนาคามีเป็นโอปปาติกะ ดังกล่าวแล้วในคราวก่อน และปุถุชนทั้งหมด ในที่สองยกเว้นเอากำเนิดสี่ขึ้นมาพูด สัตว์เกิดในครรภ์และเกิดในไข่ ขณะที่อยู่ในครรภ์หรือในไข่เรียกว่าสัมภเวสี ทันทีที่คลอดออกจากครรภ์หรือออกจากไข่เป็นภูต ส่วนสัตว์ที่เกิดในสิ่งสกปรกเช่นหนอน และสัตว์ผุดเกิดเช่นเทวดาสัตว์นรก ในขณะจิตแรกเป็นสัมภเวสีขณะจิตที่สองเป็นต้นไป เป็นภูตหรือเวลาเกิดเกิดมาในท่าใด เช่นยืนนั่ง ชั่วระยะนั่นแหละเป็นสัมภเวสี สัมภเวสีมีกี่จำพวก ถ้าตามหลักความเชื่อเราเรียกกันว่าอสุรกายบ้าง สัมภเวสีบ้าง มีอยู่สองพวกด้วยกันก็คือพวกที่หนึ่ง เป็นพวกอสุรกายที่ยังมีกรรมหนัก ร่างกายทรุดโทรมหน้าตาซีดเซียว เรียกว่าไม่มีความสง่าผ่าเผย ผอมกระล่อง ผมเผ้าลุงลังน่าเกลียด น่าสะอิดสะเอียน อสุรกายพวกนี้มีความดีกว่าเปรตอยู่อย่างหนึ่ง คือหากินได้ แต่ถ้าว่าจะต้องหากิน ประเภทที่เขาทิ้งแล้วปูดเน่าแล้ว อย่างซากศพคนตาย สุนัขตายความควายตายสัตว์ตาย หรือเศษอาหารที่เขาทิ้งไว้เน่าๆ พวกที่สองคืออสุรกายที่มีความดีมาก ใกล้จะพ้นความเป็นอสุรกายแล้ว คือว่าโทษทันที่เป็นเศษกรรมในสภาวะของการเป็นอสุรกาย ใกล้จะหมดไป ตอนนี้จะมีรูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนใหญ่โต แต่ทว่าผิวดำ อสุรกายพวกนี้มีกำลังมาก มักชอบรับสินบนจากชาวบ้าน และก็ปลอมแปลงตัวเป็นเจ้าเข้าทรงนั่นเอง การทำบุญให้สัมภเวสี โยมทั้งหลายการที่เราทำบุญให้สัมภเวสี และสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คนเราเมื่อมีโอกาสทำบุญก็ขอให้ทำเต็มที่ ทำแบบใจที่เป็นบุญ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นญาติพี่น้อง เมื่อเราได้ทำบุญโดยตั้งจิตที่เป็นบุญกุศลให้ถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แบบนี้จึงนับว่าทำบุญอย่างใจบริสุทธิ์ สัมผัสพลังสัมภเวสีผีเร่ร่อนขอส่วนบุญ ช่วงเวลาหนึ่งเมื่อชีวิตของคนเราตกต่ำล้มลุกคลุกคลานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางคนไม่ทันตั้งตัวรับไม่ไหว บางคนมีสติรับได้สู้ได้ทนไหว แต่ไม่น้อยก็หวนคิดถึงไปว่าน่าจะเป็นผลออกมาจากกรรม นำพาให้ทำให้โชคชะตาเล่นงานหมดอำนาจวาสนาบารมี สู้ไม่ได้ก็แพ้ สู้ไม่ไหวชีวิตก็ไม่อาจฟื้นชะตากลับมาฟื้นคืนดังเดิม ว่ากันว่า ใครยิ่งมีวิบากกรรมมากก็ยิ่งสะดุดดำดิ่งทุกข์ทรมานมหาศาล หาทางเจอกับแสงสว่างปลายอุโมงค์ไม่ได้ เรียกว่ามืดมน ทางที่ดีที่สุดก็คือทำบุญสร้างความดีชดเชยให้เจ้ากรรมนายเวรให้หนักกลายเป็นเบาสวัสดีครับ